ความลับของคนขายดีที่เขาไม่ยอมบอกคุณ แต่ครูนอร่าจะเอาความลับนี้มาเปิดเผยให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะ สิ่งที่คนขายดีทุกคนมีนะคะ นั่นก็คือเขาจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่เขาได้รับ ไม่ว่าจะเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 คือทุกคนเริ่มมาจาก 1 ก่อนเสมอ คนที่เขาขายดีเขาจะรู้สึกชื่นชมยินดีมีความสุขกับความสำเร็จก้าวแรกของเขาทุกคนค่ะ ตอนที่ครูนอร่าเพิ่งจะทำคลิปขายของเป็นนายหน้า TikTok Shop เนาะ คือได้ออเดอร์แรกก็แบบดีใจตื่นเต้นมากแล้ว แล้วในหัวก็จะคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันได้มากกว่านี้มันจะตื่นเต้นมันจะดีขนาดไหน และเมื่อในหัวเราคิดแบบนี้ได้นะคะ และภาพความจริงมันก็จะปรากฏให้เราได้เจอเอง ซึ่งครูนอร่าใช้ความลับข้อนี้แหละค่ะในการสร้างยอดขายไม่ว่าจะจากการเป็นนายหน้า TikTok Shop หรือจากการขาย TikTok Series ซึ่ง TikTok Series เป็นอะไรที่challenge ครูนอร่ามากเลยนะคะ พอมีออเดอร์แรกครูนอร่าก็ใช้กฎเดิมก็คือแบบตื่นเต้นดีใจว่าเอ้ยขายได้แล้ว แล้วมันจะเป็นยังไงนะถ้าเกิดว่าขายได้มากกว่านี้ สร้างยอดได้มากกว่านี้ แล้วล่าสุดก็คือคนสมัครเรียนเยอะมากเลยก็ขอบคุณทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ให้การสนับสนุนครูนอร่านะก็ขออวยพรให้ทุกๆ คนนะคะ มีความสุขกับทุกออเดอร์ที่เราได้รับ จากนั้นเราก็จะลงมือทำของเราด้วยความสุขเพิ่มมากขึ้น ทีนี้ยอดมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะช่องทางไหนก็แล้วแต่เมื่อคุณมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่คุณได้รับมานั่นเอง เอาไปใช้ดูนะคะ